สวัสดีครับ เอ้ยเดี๋ยวไม่สิ ก็ขอโทษด้วยนะครับผมที่เมื่อกี้ผมตัดคลิปเพราะว่าเมื่อกี้พื้นที่ไม่พอครับ คลิปมันเลยปิดตัวเองครับ แต่ตอนนี้ผมก็มาถึงห้องที่100แล้วครับ แล้วก็ห้องที่101เอ้าเดี๋ยว ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้ทำไมงั้นก็มีเรื่อยๆนะสิ โอเคผมขอจบเพียงเท่านี้ มาฆ่าเลย โอ้ยโอเค ผมว่าผมขอจบเพียงเท่านี้นะ ไม่งั้นคลิปจะยาวเกินไป ก็มีเพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชม ก็ใครที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเนี่ย ก็คือใครที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเกม Doors ให้ท้าทาย challenge อะไรเนี่ย ก็พิมพ์มาได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ บาย